สวัสดีครับวันนี้มา ให้ชม เอ ที หกหกหนึ่งศูนย์ ครับ New Holland เอ ที หกหกหนึ่งศูนย์ แองโกไทย ตัวนี้เป็นรถเช็คใหม่นะครับ เปิดจองนะครับคันนี้ยังว่างหาเจ้าของใหม่อยู่ครับ คันนี้เป็นคาน่าคาราโร่ครับเช็คใหม่ทั้งคัน ระบบไฟเดินใหม่แล้วครับ กำลังไล่สาย ก็จะเสร็จแล้วครับ นี่ก็ฟิตเครื่องใหม่เช็คเกียร์เช็คท้ายใหม่หมดนะครับระบบไฮดรอลิก คานหน้าเช็คใหม่หมดนะครับ ลูกหมากคันชักใหม่หมดครับ ครับเช็คใหม่เรียบร้อยหมดแล้วครับคันนี้ ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ หม้อน้ำใหม่ครับ สีก็เก็บให้เรียบร้อยครับ ชุดสี คันนี้ก็ลอกสีออกหมดทั้งคันนะครับ แล้วก็ลงสี คาน่าคาราโร่ครับตัวนี้เป็นรุ่นสามสลักครับรุ่นใหม่ ก็กำลังเดิน ไฟบังโคลนอยู่ครับติดตั้งไฟบังโคลนอยู่ ไฟรี ครับ คันนี้ก็ เช็คเสร็จก็พร้อมอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าครับ ผ่านหลังเลือกได้ครับลูกค้าเลือกได้จะเอาแบบไหน นะครับ จานสามจานสี่จานหกจานเจ็ดนะครับได้หมด อันนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ดับสวิตช์เดิมๆครับคันนี้ โซลินอยด์ดับ ไม่ใช่ดึงดับครับ กำลังจัดทรงจัดระเบียบนี่ครับเก็บงานอยู่ครับ บังโคลนใหม่ครับ เบาะใหม่หลังคาใหม่ระบบไฟใหม่ทั้งคันครับเดินให้เรียบร้อยครับ safety ไฟต่างๆก็ มีรีเลย์สวิตช์ แผงฟิวส์ต่างๆครับ เดินให้เรียบร้อยครับ ไฟเลี้ยวไฟ หน้าหลังครับ เกจความร้อนครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยครับ สีก็ประมาณนี้ครับเนียนๆ รุ่นนี้จะเป็นสายพาน แบนนะครับสายพานแบนแต่ว่า อ่าพอดีกึ่งแปลงเป็นร่องสายพานร่อง เอ ครับตัวนี้ จะประหยัดต่อการบำรุงรักษาครับเปลี่ยนไม่แพง ครับเป็นปั๊มกลมเรียบนะครับไม่ใช่ปั๊มกลมลายครับ ถ้าปั๊มกลมลายจะเป็นรุ่นคาราโร่ครับอ่ารุ่นอ่าสายพานกลมครับตัวนั้น เป็นปั๊มน้ำหนึ่งศูนย์ธรรมดาครับตัวนั้น ท่อน้ำจะอยู่ฝั่งขวาครับถ้าเป็นปั๊มลาย ท่อยางหม้อน้ำตัวล่าง ถ้าตัวนี้จะเป็น ท่อยางจะอยู่ฝั่งซ้ายครับ ซ้ายเครื่อง เอ ที ก็จะเป็นปั๊มใหญ่ครับเหมือนหกหกสี่ศูนย์ ปั๊มขาวใหญ่ ใช้ดีครับรุ่นนี้ เก็บสีรายละเอียดใหม่ครับไฟใหม่ สปอตไลท์ แอล อี ดี ครับ อันนี้สวยครับสะโพกซ้ายขวา หูลากฝาไฮครับสวย เดิมๆครับ ยางใหม่สี่เส้นครับถึงเดี๋ยวทำเรียบร้อยก็จะเปลี่ยนยางเปลี่ยน หลังคา ครับ ประมาณนี้ครับคันนี้ก็เบ็ดเสร็จถ้าทำเสร็จแล้วด้านหน้าหางพร้อมก็อยู่ แปดแสนห้าหมื่น บาทครับ เช็ค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคันนี้ ชุดด้านหน้าเป็นของไคเฮงหลีครับ ด้านหน้าไคเฮงหลีครับคันนี้ ยางใหม่ครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะ ทำสีกระทะลอกสีกระทะก่อนครับ กระทะหน้านี่ไม่ใช่ของมันนะครับเดี๋ยวจะ เปลี่ยนกระทะใหม่คู่ใหม่ใส่ของของรุ่นมันเลยครับตัวนี้ อันนี้เป็นกระทะใส่รองรถเฉยๆครับ ไม่ใช่ยางตัวนี้นะครับ กระทะของเขาจะเป็นขอบยี่สิบสี่ครับตัวนี้เป็นขอบสิบล้อแปลงมา ขอบยี่สิบสี่ก็ ตรงรุ่นครับ ยาง สิบสองจุดสี่ หลังก็สิบ สิบแปดจุดสี่ ขอบสามสิบนะครับ เคลือบเงาเรียบร้อยครับตัวรถ แบบนี้ครับสี เก็บให้เรียบร้อยหมดครับ สีหนาๆครับไม่พ่นบางครับ ลอกแล้ว รองพื้นแล้วก็พ่นสีครับลงสีจริง ประมาณนี้ครับเงาเงา อันนี้ก็ แป้งปลด ทันเฟอร์แล้วนะครับตัวนี้เป็นแป้งเป็นคันโยกให้ครับ ไม่จุกจิกครับเข้าออกด้วยมือตัวเองครับเดี๋ยวจะทำ เป็นด้ามเข้าออกให้ครับตัวนี้ มีด้ามเข้าออกให้ครับ สับโยกเลยครับ ใช้งานง่าย จบปัญหาไม่ปลดเท้าหน้าครับ ลูกค้าที่ หารถอยู่นะครับก็ แนะนำคันนี้ครับรุ่นนี้ใช้ดีครับ เช็คใหม่ทั้งคันก็ราคาประมาณนี้แหละครับ ต้นทุนสูงเปลี่ยนใหม่อะไร ทุกอย่างครับต้นทุน รถก็มาแพงแล้วครับ ราคาทั่วไป ชาวบ้านก็รู้กันทั่วทั่วไปครับ ราคาประมาณไหนเอามาเท่าไหร่ เรามาเช็คเพิ่มเติม ครับเพิ่มเติมซ่อมทุกอย่างเช็คทั้งคันบิ้วใหม่ทั้งคัน ลงทุนเยอะครับ บางคนว่าแพง ก็ให้ดูครับว่าเราทำแบบไหน รถถูกๆก็มีครับแต่ว่าสภาพก็ต้องเอาไปเก็บงานครับเยอะ ซ่อมไปซ่อมมาก็ราคาเกินรถที่ซื้อสำเร็จอีกครับ แล้วแต่พิจารณานะครับแล้วแต่บางคนชอบของถูกก็ว่ากันไป ถ้าสำหรับลูกค้าที่ อยากจบๆเลยก็ แนะนำแบบนี้ครับ ใช้งานยาวๆครับไม่ต้อง กังวล service เราก็มีหลังการขายครับ บริการหลังการขายเรามีครับดูแลลูกค้า รุ่นนี้ก็เก้าสิบแรงครับ เอ ที จะออกพร้อม ที เอส เก้าสิบ ครับตัวนี้ จะใหม่กว่าหกหกสี่ศูนย์ครับอายุสั้นกว่าตัวนี้จะสิบกว่าปีครับ ไม่ถึงยี่สิบปีครับถ้าหกสี่ศูนย์ก็ประมาณสามสิบปี ตัวนี้ก็สิบห้าสิบหกปีครับคันนี้ ไม่ถึงยี่สิบปีครับ ลูกค้าที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ รุ่นอื่นเราก็มีนะครับกำลังขึ้นอยู่หลายคันครับ หกพันหก คันนี้ก็เพิ่งติดจองไปครับกำลังรื้อให้ลูกค้า ข้างนอกก็เป็นหกสี่ศูนย์ครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับเพิ่งมาใหม่ คันที่ เคยรีวิวไปครับเดี๋ยวจะ รีวิวให้ดูอีกรอบครับ มาชมคันนี้ก่อนครับ ลูกค้าที่สนใจก็ สามารถสั่ง ครับสั่งล่วงหน้า สั่งประกอบได้ครับ คันนี้ก็ว่างครับทำเสร็จก็ รับรถได้เลยครับคันนี้ ไม่ต้องรอครับ คันอื่นก็ ขึ้นอยู่ก็มีเจ้าของแล้วบ้างก็มีว่างบ้างก็มีครับ บางคันก็ต้องรอบางคันก็ไม่ต้องรอครับคันนี้เราขึ้นไว้รอ ใช้เวลาไม่นานครับถ้าลูกค้าหารถก็ สามารถรับรถได้เลย นัดวันรับได้เลยครับตัวนี้ ว่าเราเทสระบบลองติดเครื่องเรียบร้อยแล้วครับรอแต่แค่เก็บภายนอก ตกแต่งสวยงามครับคันนี้ ก็ลูกค้าที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม นะครับ ร้านเราอยู่สุรินทร์นะครับ ราคาที่ว่าเนี่ย อุปกรณ์พร้อมหน้าหลัง ส่งฟรีครับ ทั่วประเทศ หลังคาให้ไฟเบอร์ครับ เอกสาร พร้อมครับคันนี้ ก็สอบถามเข้ามาได้ครับ สามารถสั่งจองได้ครับลูกค้าที่สนใจ โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า